คำเตือน วิดีโอนี้อาจจะทำให้คุณโคตรเก่งโคตรเทพขึ้น โดยที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัว สำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกม fcmobile เติมพาร์ทหรือเติมเกมมือถือราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ผมขอแนะนำนะครับร้าน CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับคุณอยู่ในช่อง BungFCM นะครับ วันนี้นะครับพี่บังจะมาจัดนะครับ rw หรือปีกขวานะครับทั้งหมด สิบเก้า ตัวนะครับ คัดมาแต่หัวหัวกะทิทั้งนั้นนะครับ ที่เล่นได้ใน patch นี้เลย แล้วก็พลังงานค่อนข้างโอเค แล้วก็ speed มี speed มีทุกตัวครับที่ผมคัดมา speed มีทุกตัวนะครับ เพราะว่าถ้า speed มันช้าไปนะ มันจะทำให้เราไม่สามารถหนีแบ็คได้แล้วนะครับ ใน patch ปัจจุบันนะครับ ใน rank ล้านที่ผมเล่นนะครับ ที่ผมเจอมานะครับ มีว่าเขาใช้ตัวไหนกันบ้างนะครับ ในงบประหยัดหรือว่าในงบที่ค่อนข้างสูงนะเออที่ผมเจอมาด้วยแล้วก็ที่ผมคิดว่าเก่งด้วยนะ ผมมาจัดให้หมดแล้วนะครับ ไปที่ตัวแรกกันก่อนเลยก็คือบังโอนะครับบังโอตัวนี้ไม่เกิน ห้าสิบ เอ็ม นะครับ ถ้าเป็นเม็ดแดงนะ อยู่ในงบเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เท้าค่อนข้างดีนะครับ สี่ ห้า แล้วอ่า ห้า สี่ ตัวนี้จะเป็นตัดยิง ห้า สี่ นะครับ เดี๋ยวพาไปดู stat ข้างในนะครับ speed สูงมากแต่อ่าด้อยแค่เรื่องตัวบางใน patch ปัจจุบันเท่านั้นเองครับ แต่ใครเลี้ยงพิ้วๆนะสบายครับ ตัวนี้มีเลี้ยงเร็วมียิงประตูจากที่ไกลนะครับ พลังงานดีมากครับ สี่ ดาว แล้วผมคัด สี่ ดาวมาทุกตัวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ แล้วก็ไปไปที่ตัวต่อไปเลยนะครับ ก็คือบังโมซาร่านะครับ ร่าง เก้าหก นะครับ ร่าง ที เอส ธรรมดานะครับ เก้าหก speed พอมีเห็นไหม แล้วก็พลังงานดีด้วยนะครับ work rate ก็ดีนะครับ สูงกลางนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่ใครอยากเล่นบังโมแล้วงบน้อยนะ ห้าสิบ เอ็ม อะไรประมาณเนี้ย งบเริ่มต้นพอเล่นเล่นได้สบายนะครับตัวนี้ แล้วก็ผมขออนุญาตนะครับ ย้ายบังโอนะครับ ไปไว้ในตัวจบใน patch ด้วยนะครับ ผมยังเห็นคนเล่นได้โหดอยู่เลยนะตัวเนี้ย ถือว่ายังเก่งมากๆครับ ผมแนะนำนะ ใครงบน้อยก็แนะนำตัวนี้ไปเลย เม็ดเม็ดส้มไปเลยก็ได้ครับ เทรนเต็มนี่คือวิ่งจัด สู้ตัวใน patch ปัจจุบันได้สบายนะ บังโออ่ะ ด้อยเรื่องส่งบอลไปนิดเดียวเอง อืม เห็นไหมส่งบอลแปดหกก็แต่ถ้าตัดไปยิงเองนี่สบายครับ ไปที่ตัวต่อไปครับว่างบประหยัดนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ในงบประหยัดนะห้าสิบหกสิบ เอ็ม นะ ก็ผมผมจะไม่เอาตัวต่ำกว่านี้มาแล้วนะครับ เอาแบบยี่สิบ สามสิบ เอ็ม อะไรผมจะไม่เอามาแล้วนะ เพราะว่ามันเล่นได้ก็เล่นได้ไม่นานครับ เล่นได้ก็ลำบาก อืม ถ้าไม่เก่งจริงจะเล่นได้ลำบากมากครับ ผมขอเอาตัวที่มันพอเล่นได้ยาวๆดีกว่าเนาะ ก็เนี่ยนิโควิลเลียมนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในงบเริ่มต้นนะครับ ห้าสิบ หกสิบ เอ็ม เนาะ speed ดีมากครับ ตัวนี้ speed ดีทุกร่างครับ เท้า ห้าห้า ปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้หมดนะ ตัวนี้เก่งมากครับตัวนี้ แต่ work rate ก็จะกลางๆนะครับ ก็จะไม่ได้เวอร์ไม่ได้เก่งมากขนาดพวก work rate สูงกลางนะครับ แต่เล่นได้ เล่นได้สบายครับ ตัวนี้จะด้อยแค่เรื่องความแข็งแกร่งที่ต่ำหน่อยนะครับ ก็ถ้าเลี้ยงพิ้วๆก็สบายครับ เปิดบอลตัดยิงได้หมดตัวนี้ หรือว่าเอาจริงเป็นตัวจบใน patch ได้นะ แต่แค่ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะผมว่าบังโอดูเวอร์กว่าหน่อย ถึงบังโอจะ speed ด้อยกว่านิดๆหน่อยๆนะครับ แต่บังโอดูเวอร์กว่า แล้วก็ตัวต่อมานะครับแจซินโยผมขอดูงบก่อน โอ้ยสบายครับตัวนี้ งบหกสิบงบเริ่มต้นอยู่ ตัวนี้ก็ speed พอมีครับตัวเทพเลยนะ speed พอมี speed ต้นก็พอมีครับค่า skill ห้าดาวแล้วก็พลังงานดีด้วยครับโหความแข็งแกร่งก็พอมีครับเท้าตัวนี้จะเป็นเท้าแนวเปิดบอลนะครับก็สำหรับคนที่ปัดจอนะถึงจะเล่นได้เต็มประสิทธิภาพหน่อยเพราะว่าถ้าปุ่มยิงมันมีโอกาสพลาดอยู่ครับผมแนะนำถ้าจะเล่นตัวนี้ก็เล่นปัดจอนะ แต่ถ้าไม่อยากปัดจออยากเอาตัวจบตัวจบได้อยู่ก็ไปเล่นนิโควิลเลียมครับไม่อยากปัดจอนะคมๆเลยแล้วก็อีกตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดมเบเล่ด้วย เดมเบเล่ก็เหมือนครับเหมือนนิโควิลเลียมที่บางกว่าอีก บางกว่าพลังงานน้อยกว่าได้แต่ได้ห้าดาวแล้วก็เท้าห้าห้าเหมือนกัน speed มากกว่าเอ้ยน่าจะพอกันเออ น่าจะเท่ากันนะที่ผมดูผมลืมขออภัยนะครับน่าจะเท่ากันแล้ว work rate สวยกว่าครับตัวนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าจะเล่นเป็นเล่นนิโควิลเลียมดีกว่าแต่มันเป็นหนึ่งหนึ่งทางเลือกครับเพราะว่าใครเผื่อใครอยากชอบตัวนี้นะก็มาเล่นได้เหมือนกันนะครับ ใน patch ปัจจุบันยังพอเล่นได้ครับ speed สวย แล้วก็ ตัวต่อมานะครับปังโมนะ ปังโมตัวนี้ก็ ตัวจบใน patch นะครับอยู่ในตัวจบใน patch ตัวจบใน patch อาจจะเป็นงบที่ค่อนข้างสูงขึ้นมาหน่อยแล้วมันเป็นเล่นได้ยาวๆเนี่ยประมาณ ร้อยเอ็ม เนี่ย เนี่ย speed ร้อยความแข็งแกร่งมีนะครับ เนี่ยมีเลี้ยงเร็วมีทุกอย่างครับโอ้โหปั่นโค้งอะไรครบหมด work rate ก็สวยครับเนี่ยพลังงานก็สวยความแข็งแกร่งก็สวย speed ก็ได้ครับสบายตัวเนี้ย ตัวนี้จะดีจะดีตรง speed ปลาย speed ต้นมันเท่ากันไงมันสม่ำเสมอนะครับตัวเนี้ย แล้วก็ตัวต่อมานะครับตัวจบใน patch ได้เหมือนกันนะภาวรัตนะครับสำหรับ งบประหยัดนะอันนี้งบงบแบบ ประหยัดกว่าซาร่านิดนึงครับตัวมันไม่ได้เป็น star นะครับมันก็เลยแบบไม่ได้แพงมากแต่ผมแนะนำให้ซื้อส้มไปเลยนะครับตัวจบใน patch ได้เลยถ้าส้มแล้วเทรนเต็มนะครับไม่แพ้ตัว โอ วี อาร์ สูงๆเลยนะตัวเนี้ย ท่า skill ก็ก็สวยเลยครับห้าดาวแล้วก็พลังงาน สี่จุดห้า ดาว work rate กลางๆพอเล่นได้ครับตัวนี้แต่ก่อนเขาก็เล่นกันนะตัวนี้ สองเท้าด้วย ตัวจบใน patch ผมแนะนำให้ซื้อเม็ดส้มนะ สำหรับคาวารัตนะ แล้วก็การินชานะเป็นหนึ่งทางเลือกนะการินชานี่ก็ อ่าเป็นตัวแบบเป็นหนึ่งทางเลือกครับสำหรับสายเปิดบอลแล้วกันผมเอาเข้ามาผมว่าหลายๆคนเขาก็ชอบเล่นแบบแนวเปิดบอลเปิดบอลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว work rate มันค่อนข้างโอเคนะกลางต่ำไม่ได้แย่นะครับมันก็ยังดีกว่าสูงสูงนะกลางต่ำผมก็ให้มาเป็นตัวเลือกแล้วกันในใน ใน patch ปัจจุบันนะครับที่ผมจัดนะ แล้วก็อีกตัวนะครับเฟอร์รันตอเรสนะครับตัวนี้ไม่ได้แพงมากครับประมาณ ร้อยเอ็ม นะถ้าเม็ดส้มนะเนี่ยเม็ดส้ม ร้อยเอ็ม เนี่ยจบได้เลยนะ speed ค่อนข้างมีครับแล้วก็ตัวนี้จะด้อยแค่เรื่องร่างกายนิดหน่อยแล้วก็พลังงานครับตัวเนี้ย ถ้าจะเล่นผมให้ไปเล่นแนวเปิดบอลไปเล่นการินชาตัวเมื่อกี้น่าจะน่าจะดูดีกว่าครับ speed น่าจะดูดีกว่าตัวนี้หน่อย ถ้าเล่นได้เหมือนกันครับตัวนี้เป็นทางเลือกผมเอาเข้ามาเป็นทางเลือกตัวไหนเป็นทางเลือกผมก็จะบอกนะครับตัวไหนเทพจริงผมก็จะบอกว่าเทพจริงนะ ตัวนี้ก็เดเบเล่นะ เดมเบเล่ตัวนี้ก็ถือว่าโอ้โห speed สูงมากๆครับสำหรับตัว โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับ speed หนึ่งร้อยหกเลยแต่เสียเรื่องพลังงานครับครึ่งแรกต้องยิงให้หนักนะแล้วก็ตัวนี้นะครับ แนะนำให้เลี้ยงใครเล่นอ่ะพยายามอย่าเลี้ยงไปจี้เขามากนะครับชนนิดหน่อยกระเด็นแล้วนะตัวเนี้ย แต่เอา speed เข้าสู้ได้นะครับตัดยิงเปิดบอลอะไรพวกนี้กระชากหลบได้สบายครับตัวนี้ speed ต้นหนึ่งร้อยหก speed ปลายหนึ่งร้อยหกครับสม่ำเสมออยู่ ตัวนี้ก็ไม่มี skill อะไรมากครับเน้น stat อย่างเดียวนะตัวนี้ เล่นได้สบายครับ มาถึงซาร่าเก้าสิบแปดตัวนี้ครับ งบประมาณร้อยกว่า M เองอะเนี่ย ดีกว่าไอ้พวกดีกว่าไอ้พวกนี้นิดเดียวเองนะเนี่ยไอ้ไม่ใช่แพงกว่าขออภัยครับแพงกว่าเนี่ยตัวเนี้ยดัน rank สบายครับตัวเนี้ยยังยังเล่นได้สบายเลยครับตัวนี้ ครับตัดก็ค่อนข้างดีด้วย มาถึงตัวต่อไปนะครับก็เมสซี่นะครับ เมสซี่ตัวเนี้ย มันราคามันอะเม็ดเทากับเม็ดแดงมันจะเท่ากันนะครับดูดีๆนะ เนี่ยแล้วซื้อมานะครับแนะนำให้ซื้อเม็ดส้มไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องติดดอยนะเพราะว่าถ้าซื้อเม็ดแดงคุณจะติดดอยนะครับเพราะว่าราคามันต่างกันนิดเดียวเนี่ย ซื้อจริงซื้อสักทีนะครับซื้อเม็ดส้มไปเลยเพราะว่าเมสซี่เม็ดส้มตัวนี้จะดีกว่าเมสซี่ตัวเก้าสิบเก้านะครับถ้าคุณซื้อเก้าสิบเก้าเม็ดแดงเมสซี่ตัวนี้จะเก่งกว่าครับมันจะแพ้เรื่อง work rate นะครับมันจะเป็นกลางต่ำไอเมสซี่ตัวเก้าสิบเก้าจะเป็นสูงต่ำแล้วเก้าสิบเจ็ดก็จะเป็นสูงต่ำครับแต่ถ้าซื้อเม็ดส้มได้ก็ถือว่าเก่งเหมือนกันครับเมสซี่จะเด่นเรื่อง speed ต้นครับแล้วก็ speed ปลายห้อยมากครับตัวนี้ต้อง ถ้าเป็นคนเล่นเมสซี่ครับอย่าหวังการกระชากหนีครับหวังเลี้ยงบอลอย่างเดียวครับต้องเก่งเรื่องเลี้ยงบอลครับ ต้องคาดหวังเรื่องเลี้ยงบอลตัวเองได้เลยนะถ้าเล่นเมสซี่นะครับหรือว่ากระชากได้นิดนึงมุมธงนะครับแล้วก็เปิดบอลอะไรพวกนี้เมสซี่จะเป็นตัวที่ balance ดีครับเห็นไหมครับ balance ดีแล้วก็ความว่องไวดีความแข็งแกร่งก็มีนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นทุกตัวเลยนะเมสซี่ก็จะประมาณนี้ครับ speed ปลายจะห้อยนะครับเพราะแบ็ควิ่งทันเลย ผมเคยกระชากยาวๆนะครับเมสซี่วิ่งหนีไม่ไหวครับหนีแบ็คไม่ไหวนะเอาจริง แล้วก็ซาก้านะ ซาก้าก็จะประมาณร้อยกว่า M เหมือนกันนะครับก็มันงบจะไม่ต่างจากไอ้พวกตัวจบใน patch มากนะครับมันจะไอ้ตัวดัน rank สบาย stat มันจะขึ้นมาอีกหน่อยนะ stat มันจะ stat มันจะครบเครื่องขึ้นมาอีกหน่อยก็ซาก้านะครับก็ สายตัดยิงนะตัวนี้จะเป็นสายตัดยิงนะครับเล่นได้สบายครับความแข็งแกร่งก็ไม่ได้บางมากครับพอเล่นได้ work rate ก็สวยอยู่ครับสูงกลางนะมีปั่นโค้งด้วย ตัวนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วกันครับก็ในในปีกขวา โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า แนวตัดยิงมันก็ไม่มีตัวอื่นแล้วนะถ้า โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า นะครับ มันก็จะแบบราคาก็อาจจะโดดไปเลยนะครับถ้าเล่นแบบไปเป็นเมสซี่ตัวนี้นะครับ เราเรียงลำดับกันไปก่อนอ่ะเอาตัวนี้ก่อน มูเซล่านะครับตัวนี้ก็ร้อยกว่า M ให้เดาว่าร้อยกว่า M ครับราคาไม่ค่อยต่างจากตัวจบใน patch มากนะครับ แต่จะดัน rank สบายกว่าเพราะว่า โอ วี อาร์ มันสูงอะไรพวกนี้ครับหลายอย่างมันจะดันได้ทั้ง วี เอส เอ ด้วยไงเออ แล้วก็โหมด Manager ก็ดันได้ด้วยที่ผมเอามาไว้โหมดดัน rank สบายนะครับมันมันจะดันได้หลายโหมดหน่อยเพราะว่า โอ วี อาร์ มันสูงขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่ามันจะอ่อนกว่าตัวจบใน patch นะครับตัวจบใน patch นี่หมายถึง Head to Head นะครับ พวกนี้ Head to Head Manager ได้แต่ Manager จะสู้พวกบนข้างบนไม่ได้ครับข้างบน โอ วี อาร์ มันสูงนะ มูเซล่าก็เล่นได้สบายครับแนวแนวมันจะเป็นแนวเปิดบอลนะครับแต่มี speed work rate ก็สวยครับผมเอามาคือ speed ค่อนข้างสูงทุกตัวนะถ้า speed ไม่สูงต้องเป็นสองเท้าครับต้องเป็นสองเท้าเลี้ยงบอลพลิ้วจะมีคาวารัสกับเมสซี่สองตัวนะครับที่ผมจำได้นะจะมีแค่สองตัวนี้เท่านั้นครับที่ไม่ได้เร็วมาก แต่แต่จะเขาเรียกไงพลิ้วอืมจะพลิ้วและแข็ง มาถึงคิวต่อไปนะครับเมสซี่นะ ตัวนี้นะครับเมสซี่ตัวนี้ก็ถือว่าโหดมากๆนะ rank สบายครับ โอ วี อาร์ ก็สูงเอาไปเล่นใน manager ก็เล่นได้ครับดัน โอ วี อาร์ ทีมได้ด้วยร้อยร้อยร้อยสี่อันน่ะดูดิ เห็นไหมร้อยสี่อันความแข็งแกร่งก็มีครับ speed ต้นก็ดีแต่ปลายห้อยจริงๆนะครับปลายนี่แพ้เขาเกือบทุกตัวเลยนะ ถ้านับจากในในในปีกขวาด้วยกันเนี่ยครับคาวารัสก็แพ้นะครับเห็นคาวารัส speed เก้าสิบแปดในรวมนะครับแต่ speed ปลายมากกว่าเมสซี่นะครับดันยังหนีได้มากกว่านะเออแต่เมสซี่จะเด่นเรื่อง work rate สูงต่ำจะไม่ค่อยลงมาต่ำนะครับจะยืน holding เลยตัวนี้ไปยืนยืน ซี เอ็ม ก็ได้เก่งครับตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลย ก็เงื่อนไขก็จะนะครับ จะต้องเลี้ยงบอลเก่งหน่อยนะตัวนี้เพราะกระชากหนีไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ตัวต่อมานะครับก็ดัน rank สบายเหมือนกันครับเอาไว้ข้างหน้าดีกว่าตัวหลังๆนะครับเอาไว้ข้างหน้าเนี่ยหลุยฟิโก้ ตัวพาร์ทตัวพาร์ทตัวนี้จะเป็นสายเปิดบอลนะครับก็ speed มีความแข็งแกร่งพอมี แปดสิบก็พอได้เลยครับแต่ work rate จะเป็นกลางๆนะใครรับได้ก็ลองเล่นดูครับเพราะว่าอ่าตัวมันไม่ค่อยแพงมากครับตัวนี้ประมาณร้อยร้อยต้นๆร้อยกลางๆนะเพราะว่ามัน มันเป็นตัวพาร์ทไงครับ แล้วก็ตัว อีกตัวนึงครับก็ซาร่านะ ซาร่าร่างร้อยนะก็ตัว top ปัจจุบันนะครับซาร่าก็ speed ร่างนี้โหดมากครับให้มาถึงร้อยห้าความแข็งแกร่งแปดสิบแปดนะครับโคตรแข็งนะตัวนี้ แล้วก็การเลี้ยงบอลโคตรเทพนะครับร้อยห้าแล้วก็ work rate สูงกลางมียิงปั่นโค้งมีไซก้อยสบายครับตัวนี้ กระสปัดจอนี่ก็คือเท้า สี่จุดเก้า เลยนะเท้าเท้าขวานี่ สี่จุดเก้า เหมือนกันนะครับ ดัน rank สบายครับอยู่ในหมวดดัน rank สบายครับงบตอนนี้ก็น่าจะประมาณโอ้โหสองร้อยสี่สิบสบาย เอาไปตีเม็ดเองเลยแดงซื้อแดงมาไปตีส้มเองใช้ยาวครับเกมปิดถ้า โอ วี อาร์ ยังไม่ขึ้นมากกว่านี้หน่อยนะ ใช้ได้ยันเกมปิดครับ ตัวต่อไปก็ดัน rank สบายเหมือนกันครับเบสผมก็เห็นเขาใช้กันเยอะนะ ก่อนแจมานะเขาก็ใช้เบสกันนะครับเพราะว่ามัน โอ วี อาร์ สูงนะครับ สำหรับสายแบบวิ่งไปสุดเส้นแล้วเปิดบอลหรือว่าเปิดเปิดมงอะไรพวกนี้ครับเล่นสบายเพราะเบส speed สูง แต่จะด้อยเรื่องแค่ร่างกายครับแล้วก็พลังงานค่อนข้างต่ำนะ work rate ก็ปานกลางต่ำนะยืนคล้ายๆ อาร์ ไนน์ นะครับก็จะไม่ได้สูงมากแต่ก็จะไม่ลงต่ำนะครับตัวนี้ค่อนข้างดีนะตัวนี้สำหรับสายเปิดบอลก็ค่อนข้างดีผมว่าดีกว่าฟิโก้หน่อยเพราะ speed ก็ดีครับ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับดัน rank สบายครับตัวนี้ก็จาซินโยนะครับโอ้โหตัวนี้ก็น่าจะแพงอยู่ครับเกือบ ห้าร้อย เอ็ม นะเม็ดแดง ก็ speed ร้อยแปดครับโอ้โหสูงมากครับสูงที่สุดแล้วครับในปีกขวานะตัวนี้ speed ต้นร้อยสิบโอ้โห speed ปลายร้อยเจ็ดนะมากกว่าไอตัวเมสซี่เยอะมากเลยนะถ้าเทียบกับเมสซี่ที่ปลายห้อยที่สุดในเกมในปีกขวานะครับ โอ้พลังงานสวยครับห้า skill ห้าดาวโอ้โหทุกอย่างมันครบเครื่องนะตัวเนี้ยเสียอย่างเดียวครับ work rate เป็นสูงสูงเท้าสี่ห้าถ้าปัดจอนะเทพเอาจริงปัดจอนี่โอกาสเข้านี่คือพอๆกับเท้าเท้าถนัดอะ แทบไม่ต่างกันเลยครับแต่จะมีเรื่องความของความเร็วที่มันจะ โดนลดทอนลงไปนะในการเตะนะครับเท้าไม่ถนัด ตัวนี้ถือว่าเทพครับแล้วก็ แนะนำนะสองสามตัวเนี่ยครับก็ผมจะ จัดสามตัวเทพแล้วกัน ตัวจบใน patch อ่ะอ่า top สามสำหรับผมนะตอนนี้มีตัวนี้ มีตัวนี้ มีตัวนี้แล้วผมเรียงลำดับนะเก่งที่สุดนะ ถ้าเอา ถ้าเอาตัดยิงนะ ตัดยิงให้เล่นให้ถ้าตัดยิงโนหนึ่งผมยังให้ซาร่า ถ้า ถ้าครบเครื่องแต่มีเงื่อนไข ผมให้เมสซี่ ถ้าถ้าเอาครบเครื่องนะถ้ามีคำความจำกัดนะว่าแบบเฮ้ยมันต้องครบเครื่องดิเป็นปีกอะมีเงื่อนไขคุณต้องเลี้ยงเทพ ถ้าคุณเล่นเมสซี่คุณต้องเลี้ยงเทพมีเงื่อนไขคือต้องเลี้ยงเทพเท่านั้นเพราะว่าถ้าคุณกระชากแบ็ควิ่งมาจากข้างหลังวิ่งทันเมสซี่จริงๆตัวเนี้ยผมไปดู stat มาแล้ว speed ตอน train สามสิบนะครับเมสส้ม train สามสิบอะ speed แค่ร้อยสามสามครับน้อยกว่าแจแบบเป็นสิบแต้มอะคนละเรื่องเลยครับสิบกว่าแต้มเลยโอ้โหคนละเรื่องเลยนะตัวเนี้ยเมสซี่จะเป็นตัวเทพที่มีเงื่อนไขครับใครเลี้ยงบอลเก่งๆนะ lane change fake shot ตึงๆนะตัวเนี้ยถือว่าเก่งกว่าพวกนี้อีกอะเอาจริง ถ้าเมถ้าถ้าเล่นเลี้ยงบอลเก่งๆไม่ค่อยกดวิ่งกระชากอะไรนะเมสซี่จะเป็นตัวจบมากจะเก่งมากถ้าไม่เน้นดัน โอ วี อาร์ อะไรนะเนี่ยตัวนี้จะจบมากครับ ลองลงมาผมให้เป็นซาร่าอยู่ดีครับเพราะว่า ซาร่านะครับ work rate มันมันไม่สูงสูงไงมันไม่ได้ลงต่ำเวอร์แบบแจนะครับแจ สี่จุดห้า พลังงาน สี่จุดห้า ดาวเหมือนกันเหมือนพวกเนี้ย แต่แจลงต่ำอ่ะคุณลองคิดดูว่าคุณลงต่ำแล้วคุณต้องวิ่งกลับขึ้นไปอ่ะ อันไหนจะเหนื่อยกว่ากันไอ้นี่ยืนกลางสนามไอ้นี่ยืนกลางๆบนๆยืนสูงหน่อย ตัวไหนจะเหนื่อยมากกว่ากันนะถ้าพลังงานเท่ากันลองคิดดูตัวนี้ลงมารับบอลแบบอัตโนมัติเลยนะเราไม่ได้บังคับบางทีมันวิ่งมาไล่บอลให้ อ่ะ ตัวนี้ก็จะพลังงานหมดก่อนต่อให้มันพลังงานเท่ากัน ถ้าเรียงลำดับนะผมว่าถ้าตัดยิงจะเป็นอย่างนี้ ครบเครื่องจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าคุณปัดจอ คุณปัดจอได้แล้วคุณรับได้ว่าแจมันจะลงมานะ แจมันจะลงมาแบบว่าลงมารับบอลได้อะไรเงี้ยกูยิงได้เว้ยกูปัดจอเว้ยผมให้อย่างนี้เนี่ย ผมให้อย่างนี้ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ถ้าแบบมีเงื่อนไขนะเงื่อนไขคุณคุณสามารถคิดว่าโอ้ยไอ้เหี้ย เท้าสี่สี่ห้าเท้าไม่ถนัดปัดจอยิงก็เหมือนกันนะอ่ะเนี่ยได้แล้วเปิดบอลก็ครบเครื่องเหมือนกันอ่ะถ้ารับได้เรื่องเรื่องไอ้นี่นะ work rate สูงๆนะตัวนี้อ่ะรับได้เรื่อง เฮ้ย speed มันไม่ค่อยสูงอ้าวก็กูไม่ได้เลี้ยงก็กูไม่ได้กระชากบอลขนาดนั้นกูกระชากเสร็จกูก็เลี้ยง เข้ามาจี้จี้เลี้ยงหลบสบายแล้วแล้วก็กระชากนิดเดียวเพราะ speed ต้นมันเด่นครับตัวนี้ก็ตัวนี้แหละ top สามของผมนะก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้ารับได้ทุกทุกข้อเสียมันนะผมให้แจนะจะเก่ง เก่งเกือบเก่งเก็บเก่งสุด ในในคนที่รับได้นะครับรองลงมาก็จะเป็นเมสซี่รองลงมาก็จะเป็นซาร่าครับ แต่ถ้าคุณแบบเล่นแบบว่าโอ้ยเลี้ยงบอลก็ไม่ค่อยเก่งอยากเล่นง่ายๆว่ะอยากเล่นง่ายๆเลยเล่นง่ายๆเล่นเมสซี่ครับอย่างนี้มันจะเล่นอย่างนี้ถ้าความง่ายนะผมให้เรียงตามนี้เลย เมสซี่ซาร่าแจโอเคไหม ทั้งนี้มันอยู่ที่ความถนัดของคนด้วยเนาะเออ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการจัด ทีมเอ้ยไม่ใช่จัดทีมจัดปีกขวานะครับ top ปีกขวาในใจผมแล้วก็ที่ผมเจอมาแล้วค่อนข้างเก่งนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับมันก็จะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมบวกกับที่ผมเจอมาด้วยเนาะก็อย่าดราม่ากันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ข่าวด่วนช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะขั้นแรกเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นมีอีโมจิแชทสุดเท่สัญลักษณ์แต่ละเดือนก็โคตรคูลอย่าลืมอุดหนุนกันนะครับ